กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้ชมกับ Isuzu d-max นะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลค่ะ 2,500 ซีซีดีเซล ประหยัดและทรงสวยค่ะ รถปี 05 เกียร์ธรรมดานะคะ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานค่ะ พร้อมขับขี่ได้สบายสีสันรอบคันดูดีไม่น่าเกลียดนะคะล้อแม็กทั้ง 4 ค่ะ ดอกยางก็ใช้งานกันได้ดีอยู่นะคะทุกท่าน คันนี้ราคาตัดอยู่ที่ 149,000 บาทค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power นะคะ สภาพภายในสวยสะอาดค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ รถอยู่แถวศาลายาคลองโยงหลังม.มหิดลพุทธมณฑลสาย 4 สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการไปดูตัวจริงนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรติดต่อผู้ขายรถกระบะคันนี้โดยตรงนะคะ 149,000 บาท ราคานี้ตัดสดอย่างเดียวนะคะทุกท่านสำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ